ทรูดิจิทัลพาร์คศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนตอบโจทย์ Work l i f e ฟ์สไตล์ le, ครบทุกมิติออฟฟิศตกแต่งครบติด BTS ปุณวิธีสวัสดีครับตั้งแต่กระแส virtual world กับ metaverse เนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมากนะครับตั้งแต่ Facebook เปลี่ยนชื่อบริษัทจริงๆมันก็มีนานแล้วนะเราพูดเรื่องนี้ก็มานานแล้วแต่พอเฟซบุ๊กเปลี่ยนชื่อบริษัทเนี่ยทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเอาจริงสุดๆ,ๆนะครับเพราะฉะน,นั้น เราก็เริ่มเห็นหลากหลายวงการเนยนะที่ตอบรับกับเรื่องนี้นะครับวงการที่ไปก่อนเพื่อนเลยเร็วๆเนี่ยก็คือพวกเกมผู้มีเดียเนี่ยก็เ,เริ่มกระโดดไปไกลกันกันมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าหลายวงการอื่นเนี่ยก็มองเห็นทั้งโอกาสและประโยชน์ต่างๆเราเห็นว่าแบรนด์ใหญ่ๆตอนนี้กระโดดเข้ามาเล่นเรื่องนี้เยอะมากๆนะครับพูดเรื่องเมตาเวิร์สอะไรกันโอ้โหเป็นเรื่องที่แบบเรียกว่าเป็นบัสเวิร์ดใหม่ของของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่แน่นอนมันมีอีกหนึ่งวงการที่ต้องบอกแม่ หลายคนก็จับจ้องนะครเพราะวงการนี้เนี่ยถูกดิสรับไปเยอะก่อนหน้านี้นะฮะในหลายประเด็นแล้วก็โควิดด้วยนะฮะพอมาถึงเรื่อง Metaverse เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นอะไรที่น่าจะเข้ากับวงการนี้มันั็นคือวงการ e d u c a t i o นเองนะครับซึ่งโลกเสมือนเนี่ยก็น่าจะเข้ามีบทบาทกับเรื่องการเรียนการสอนในในโลกของ Education มากนะครับที่ Go o เดชเองเน,นะครับทุกคนรู้จัก Go o เดชอยู่แล้วเนาะเขาก็จะนำเอาว R เนี่ยมาสอนนะครับในโดยโดยที่อามาสอนในใน ในคลาสภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าเรามีความเชื่อกันว่าคนที่ทําเรื่องพวกนี้เป็นคนแรกๆเนี่ยนะครับน่าจะมีมุมมองเกี่ยวเรื่องเนี้ที่ดีแล้วผมคิดว่านี่น่าจะเป็นรายแรก,แรกๆของประเทศไทยเลยครับที่นำ VR เข้ามาสอนกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างมากนะครับจากคุณชื่นชีวันวงเสรีนะฮะโคฟานเนอร์ของโกลเบชในการพูดคุยกับเราเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะจะจอดลึกเลยว่า VR จะมาช่วยแวดวง Education อย่างไรนะครับ สวัสดีนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะให้ช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของการนำ VR มาใช้กับระบบการเรียนการสอนของโ o ลเบชได้ไหมครับว่าจะเริ่มใช้ VR ตอนไหนแล้วมันทำไมถึงมองเห็นว่าเออเรื่องเรื่องนี้เราน่าจะต้องเอา VR มาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับผมค่ะได้ค่ะก็จริงๆพูดถึงเรียนออนไลน์เนี่ยคนมองว่าตั้งแต่โควิดมามันกลายเป็นเรื่องปกติเนาะแบบมันไม่เซ็กซี่แล้วเนาะแต่ต้องบอกว่าโ r o b i ชเนี่ยเรามาก่อนการมาก เราเริ่ม<ช>ทาการเรียนออนไลน์แบบสดหรือว่าออไลฟ์เนี่ยมาตั้งแต่เจ็ปีก่อนก่อนที่คนจะรู้จักการวิดีโอคอลด้วยซ้ำคนละ<ช><ช>วิดน่าจาได้นะสมัยก่อนเรามีแค่ Skype ด้วยซ้ำเราไม่มี Google Meet เราไม่มี z o ูมเนาะ<ช>ค่ะแล้วเราก็พัฒนาระบบมาเรื่อยๆเนาะเรามีระบบโปรบิสเพสให้นักเรียนใช้เรียนทั้งตัวต่อตัว,ตวทั้งดิสคัชชั o นทั้งกลุ่มนานาชาติจนตอนนี้เรามีเทรนหลายๆอย่างทั้ง Metaverse ทั้ง VR เนี่ยเราก็ศึกษาเทรนต่างประเทศเยอะมาก จริงๆในอดีตเนี่ยมี้ครๆเมตาเวิร์สไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินไหมนะคะชื่อ Second Life ก็มีรีเสิร์ชด้าน Education เยอะมากที่บอกว่า Second Life เนี่ยมีผลดีกับการศึกษาถึงแม้ว่ามันจะไม่ประสบความสําเร็จแล้วมันหายไปเนี่ยแต่จอยเชื่อมากว่ามันเป็นเรื่องของไทมิ่งแล้วเราคิดว่าตอนนี้มันเป็นไทมิ่งที่ดีที่เราจะได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ให้คนไทยได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยแล้วปกติเนี่ยพอโลกเปลี่ยนเนี่ย Education เมืองไทยเนี่ยปรับตัวช้าที่สุดเลยนะคะแล้ว <c oughs> การมาของเมตาเวิร์สแล้ว v i Virtual World เย เราก็มองว่าเราอยากเป็นผู้นําที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเนาะเราอยากเป็น first mover ในการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีรอบนี้ยเราอยากสร้าง impact ไปที่สถาบันอื่นๆทั้งด้านการศึกษาและหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่การศึกษาอยากน้อยให้เขากล้าลองก่อนนะคะแล้วการเรียนการสอนเราเนี่ยก็จะเป็นการเรียนการสอนคู่กับคอสโกลบิชที่มีอยู่ปัจจุบันเลยจะไม่ใช่แค่กิมมิคแต่เป็นเวิร์กช็อปจริงๆที่นักเรียนได้เรียนควบคู่กับค,บคอสจริงๆเลยค่ะ อืมแล้วเราเรา,เรา,เรายัางนึกค่าไม่ค่อยออกเท่าไหร่เพราะว่าเราอาจจะเราอาจจะไม่เคยลองทำอะไรน,น,นะครับเราอยากจะอยากจะให้ลองขยายความให้นิดนึงได้ไหมครับว่าการใช้ VR เข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เราเคยเเรียนกันแบบออนไลน์เฉยๆเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนยังไงบ้างคะเราเราพอจะอธิบายในรายละเอียดนิดนึงได้ไหมครับค่ะพี่ลาวิดได้ลองเล่น VR แบบจริงๆจังๆเนี่ยค่ะ หรือว่าแบบยังไม่เคยครับคือลองเล่นเล่นๆขำๆใช่ยังไม่ได้โอกาสเล่นจริงจังเลยได้ค่ะจริงๆซีมอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันมากกว่าว่าพอมันมี VR เนี่ยเราเอา VR มาแอพพลายกับการเรียนการสอนปกติเนี่ยเวลาเรียนตัวต่อตัวเนี่ยเราก็จะเจอกันในระบบวิดีโอคอลถูกไหมคะเราก็จะเห็นหน้ากันแบบวัน dimension แต่ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้หันซ้ายหันขวาไปเจอเพื่อนหรือว่าได้อยู่ในซิ t u a t i o n จริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทําให้เกิด situation based learning มากขึ้นยกตัวอ,อย่างของ a c e b o o k เนี่ยมี horizon workroom ใช่ไหมคะพอเข้าไปเนี่ยจะเหมือนเข้าไปประชุมงานจริงๆมีคนห้าคนนั่งล้อมกันมีโต๊ะทํางานมีกระดานมีวิวเมืองนะคะแล้วก็ได้เข้าไป p r e ซ e n t หรือว่าประชุมงานกันหรือว่า horizon venue เนี่ยเหมือนเราเข้าไปดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนใช่ไหมคะหรือว่าดูบัลเล่หรือว่าดูหนังก็ได้แต่ว่าแบบสามารถเดินออกมาเมาส์กันหน้าโรงหนังก็ได้มันไม่เหมือนกับการเรียนตัวต่อตัว,ตว,ตว,ตวที่แบบ มันจะแห้งกว่านิดนึงเนาะแล้วก็ยกตัวอย่างเนี่ยเหมือนเข้าไปใน Horizon Venue เนี่ยเราไปดูบัลเล่มาแล้วบัลเล่มันไม่สนุกอะ่ะเราก็เลยออกมาหน้าหน้าโรงหนังพอออกมาหน้าโรงหนังเนี่ยก็เจอว่าแบบเฮ้ยมีคนอยู่หน้าโรงหนังเต็มเลยแล้วเราก็เริ่มไปคุยกับคนอื่นพอเริ่มคุยกันเนี่ยมีคนหนึ่งเนี่ยเปิดเสียงเพลงอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะแล้วมันเข้าแว่นโอคูลัสเนี่ยพอเข้าแว่นเสร็จทุกคนก็เลยอาเต้นด้วยกันซึ่งมันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในห้องเรียนปกตินะคะ แล้วก็อะไรที่เกิดในโลกจริงได้อย่างการไปอีเวนต์การออกมาเจอกันหน้าอีเวนต์เนี่ยในเวอร์ชวลเวิรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ไม่เหมือนกับการเรียนออนไลน์ปกติหรือว่าผ่านซูมปกติค่ะแล้วก็จริงๆผลด,ดีมากๆเลยคือมันช่วยลด l e a r n e r อร์แอ e ซ y ได้ให้ลองเดาค่ะว่าสิ่งที่ช่วยลด l e a r n e r อร์แอ e ซ y หรือว่าความกังวลในการใช้ภาษาเนี่ยมีอะไรบ้างตลกมากมาปกติถ้าต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วไม่มั่นใจต้องทำไงคะ เราก็อาจจะขอลองไป search Google ก่อนใช่ไหมว่าพูดคำนี้ออกเสียงถูกหรือเปล่าหรืออะไรแบนี้ปะ่ะอ่าหรือวิธีที่ง่ายกว่าน,นั้นถ้าเราไม่มั่นใจหรือเรากังวลนะคือดื่มแอลกอฮอล์ค่ะอืมอืมอืมเพราะว่ามีรีเสิร์ชเอามาลองรับเนาะว่าถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะช่วยลดเรื่องแอนไซตี้ได้เพราะว่ามันลดคอนชเนสของเราค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่สามารถกินแอลกอฮอล์เวลาไปทํางานหรือว่าไปพรีเซนต์งานได้เนี่ยอีกวิธีหนึ่งคือเรามาฝึกใน VR ก่อน ซึ่ง <us S 1> <ม>การฝึกใน VR เนี่ยมันเป็นการจําลองที่ใกล้โลกจริงมากกว่าการเรียนผ่านซูมหรือว่าผ่านระบบวิดีโอคอลโดยที่คนเนี่ยไม่ต้องแองเชียสกับกับว่ามันเกิดสถานการณ์ขึ้นจริงหรือว่ามีหัวหน้านั่งอยู่จริงๆอย่างางี้ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นมันสามารถครูดาวฟีลลิ่งแล้วก็สามารถฝึกเพิ่มแล้วก็าาลดแอไซายตีได้ซึ่งมันสําคัญมากๆสําหรับการเรียนของผู้ใหญ่ของเด็กเนี่ยอาจ <ๆ S 2> จะไม่มากนะเพราะเด็กเขาไม่ได้เขินไม่ได้อายไม่ได้กลัวหน้าแตกขนาดนั้นแต่ผู้ใหญ่เนี่ยกลัวมากๆค่ะหรือว่าถ้า จะออกนอกกรอบของการเรียนภาษาไปเนี่ยอย่างนักศึกษาแพทย์ต้องผ่าตัดร่างกายคนเนี่ยการเรียนผ่าน VR ก็จะช่วยให้เขาเตรียมความพร้อมได้จะมไม่ต้องกังวลว่าจะเกิดอันตรายเนาะถ้าพูดถึงอีอันนึงเนี่ยคือมีงานวิจัยรองรับเนาะน่าจะเคยชินกับคําว่าดีเฟกต์ใช่ไหมคะดีเฟกแบบเอาหน้าคนดังมาพูดข่าวปลอมเป็นตัวอย่างว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีขึ้นจริงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันสามารถเอามาแอปพลายกับการเรียนได้ยกตัวอย่างเช่นเราเรียนคอร์สออนไลน์เราอยากเรียนเรื่องคริปโตกับอีลอนมัส เลยอยากเรียนเรื่องอ e ีคอมเมิร์ซกับแจ็คมามันสามารถใช้เทคโนโลยีดีเฟกเนี่ยเข้ามาเรียนได้เลยเพราะว่าสามารถเพิ่มเอนเกจเมนต์แล้วทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเรียนได้ดีขึ้นอันนี้มีรีเสิร์ชลองรับแล้วนะคะ,อ,อ,คะอืออืมครับเออทีนี้พูดถึงรีเสิร์ชพูดถึงเคสตัดดี้เนี่ยคิดว่าเราน่าจะมีทาง g l ล b บ l ต้องเคยศึกษาเคสตัดดี้เรื่อง VR ที่ต่างประเทศน่าจะได้ลองใช้กันมาพอสมควรเนี่ย อยากให้ช่วยแชร์นิดน,นึงได้ไหมครับว่าในเคสของต่างประเทศเนี่ยเขาเอา VR มาใช้ในเรื่อง education เนี่ยในมุมมองไหนบ้างแล้วเรารู้สึกว่าเอออันนี้น่าน่าสนใจแล้วอาจจะ apply มาใช้ในประเทศไทยได้บ้างครับค่ะก็ถ้าจะยกตัวอย่างของ Stanford เนี่ย Stanford ใช้ VR เนี่ยให้นักศึกษาประมาณร้อยกว่าคนในการเรียนแล้วก็โดยใช้แอป engage เนาะแล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถใช้แอปแบบมา แอปเสริมเนี่ยมาสร้างเมืองมาปลูกป่ามาวาดรูปหรือว่าบินวนรอบโลกพร้อมกับคุยกันไปได้หรือว่าบินบินไปนอกโลกได้ด้วยซ้ำหรือว่าเล่นเกมร่วมกันเนี่ยทำให้จากตอนนี้ที่เรียนออนไลน์เนี่ยคนมี engagement น้อยลงเนี่ยพอเอา VR เข้ามาเล่นเนี่ยก็ทำให้คนเกิด engagement หรือว่ามี activity มากขึ้นหรือว่าที่ยกตัวอ,อย่างไปนะคะ Horizon หรือว่าตัว Workroom หรือว่าตัว Venue เนี่ยก็คือทำให้คนที่จะต้องแบบ มาเจอกันอยู่แล้วเนี่ยหรือว่าต้องมาเรียนด้วยกันเนี่ยก็ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นหรือว่ามีแอป,ปที่ชื่อว่า s p a ร์เชียเนี่ยสามารถสแกนหน้าเราได้เลยปกติอวตารเนี่ยหน้าก็จะไม่เหมือนเราใช่ไหมเราก็จะรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยเรียลเท่าไหร่หน้าอวตารเพื่อนก็ไม่ค่อยเหมือนกันแต่ว่าแอปเนี้ยสามารถสแกนหน้าเข้ามาแล้วอวตารเนี่ยเป็นเหมือนหน้าเราจริงๆแบบเหมือนจนน่ากลัวเลยค่ะซึ่งอันเนี้ยก็คือสามารถทําให้เกิดเหมือนความรู้สึกเ n g a g e หรือว่าความรู้สึกเรียลมากขึ้นด้วยค่ะหรือว่าถ้าเป็นด้าาาานนกรรเรียภษ มันก็จะมีแอปชื่อชื่อ i m m e r s e อ Online เอาสถานการณ์ต่างๆเช่นปกติเราเรียนออนไลน์เนาะเราก็เห็นหน้าคุยกันเฉยๆแต่ว่าพอใช้ V R เนี่ยเราสามารถเล่นปลาลูกดอกอยู่ในบาร์แล้วพูดภาษาอังกฤษไปได้วยกันได้แล้วก็มี uh huh. บทเรียนขึ้นมาด้วยว่าถ้านึกไม่ออกให้พูดประมาณนี้หรือว่าอยู่ในร้านโบลิ่งหรือว่าอยู่บนโต๊ะกินข้าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามันสามารถแมทช์กับไลฟ์สไตล์ได้มากๆหรือว่าถ้าแอดวานขึ้นไปอีกเนี่ยมีแพลตฟอร์มที่เราสามารถเข้าไปฝึกพรีเซนเทชันได้ เราก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าเฮ้ยขอคนดูอยู่แบบสอง้อยคนแล้วเรากำลังฝึกพรีเซนต์อยู่หรือว่าอยู่ในห้องประชุมที่ซีเรียสแล้วพรีเซนต์จนจบมีคะแนนขึ้นพูดอะไรดีพูดอะไรไม่ดีบอดีแลงเกจเป็นยังไงบ้างค่ะทั้งหมดเนี้ยเป็นเคสสตัดดี้ที่มีอยู่ในต่างประเทศใช้ได้จริงแล้วนะคะคนไทยก็สามารถสมัครแล้วก็ไปลองใช้ได้เหมือนกันค่ะแล้วก็เวิร์กมากๆด้วยอืม,อมครับทีนี้ โอ้น่าสนใจมากรู้สึกว่ามันอาจจะช่วยเรื่องของอย่างตัวอย่างตัวพี่เองอะเวลาเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะรู้สึกว่าแบบมันมันสมาธิไม่ค่อยดีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอันเนี้ยมันก็มีความใกล้เคียงหรือว่าในอนาคตนี่อาจจะมีบางอย่างที่ไม่สามารถทําในห้องจริงได้ด้วยซ้ำแล้วเอาเอา,เอามา ครับเอ่อเอามาช่วยได้จริงๆในแวดวงของการสัมนมา,าเนี่ยเราก็เห็นเยอะแล้วว่าเออตอนนี้เริ่มมีการนําเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาโควิดก็ดูเหมือนกับจะกระทบทาให้หลายคนต้องปรับตัวเหมือนกันนะฮะแต่นี้อยากอยากฝากถามเพิ่มนิดนึงว่าการจะเรียนผ่าน v r ได้เนี่ยมันน่าจะมีเรื่องหนึ่งที่พอคนนึกปุกก็ต้องแบบอุ๊ยเรื่องนี้ต้องเป็นต้องเป็นอิชูแน่เลยก็คือเรื่องของอุปกรณ์ใช่ไหมครับทีเนี้ยอุปกรณ์มันมันมันแพงไหมแล้วเรามีแผนที่จะซัพพอร์ตเรื่องนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะเออจริงๆที่พี่ลาวิทพูดชอบมากเลยอะพี่ลาวิดเรียนออนไลน์ใช่ไหมพูดง่ายๆสุดว่าเราเปลี่ยนจากอาจารย์ที่แบบอายุเยอะๆเป็นผู้หญิงเซ็กซี่มาสอนเนี่ยเราอาจจะมี engagement กับการเรียนมากขึ้น <c oughs> ค่ะส่วนในเรื่องของการ support เนี่ยเข้าเรื่องเนาะในเรื่องของการ support เนี่ยจริงๆแว่น VR อย่าง Oculus Quest เนี่ยราคาไม่แพงเลยประมาณสองหมื่นบาทอืมอืมแต่ยังไม่มีช็อปที่อ f ฟ i ิ i a l ลในประเทศไทยนะคะจริงๆถ้าเทียบกับ iPhone อะราคาถูกมากๆซึ่งจุ้ยมองว่าต่อไปเนี่ย คนที่มี iPhone ทุกคนเนี่ยจะมีแว่น VR เป็นของตัวเองอเราทุกบ้านจะมี VR เป็นของตัวเองในห้าถึงสิบปีข้างหน้าแต่ว่าในทางที่ Globalis เราซัพพอร์ตให้นักเรียนเอามาใช้เรียนเนี่ยนักเรียนจะได้ไม่ต้องซื้อเองเนาะก็คือถ้านักเรียนซื้อคอร์สไลน์ปีเนี่ยคนที่แบบจริงจังว้แบบอยากเรียนแล้วเราก็คือให้แว่นฟรีไปเลยซึ่งเราแจกแว่นเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็คือสามารถได้แว่นฟรีไปเลยแล้วก็เอามาใช้เสริมในการเรียนต้องบอกก่อนว่าการเรียนผ่าน VR เนี่ยยังไม่ใช่โปรดักต์หลัก แต่ว่าเป็นโปรดักเสริมเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้เจอซิู่เอชั่นต่างๆเยอะขึ้นแต่ว่าในการเรียนการสอนเนี่ยเราก็ยังใช้ระบบเหมือนวิดีโอคอลคล้ายๆเดิมนะคะแต่ว่าเหมือนเพราะว่า VR เนี่ยมีข้อจํากัดด้วยว่าเราไม่สามารถเล่นานานๆได้เล่นานานๆก็จะเวียนหัวค่ะใช่ผมถามผมถามประเด็นเรื่องของเทคนิคนิดหนึ่งได้ไหมครัว่าในทางในทาง globaltech เ,เนี่ยเราจะต้องเดฟอะไรขึ้นมาใหม่เยอะมากไหมที่จะทําให้มันเกิดไอ้โลกสม่ำเสมอดีขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เผื่อเผื่อจะเป็นไอเดียสําหรับธุรกิจอื่นด้วยอช่จริงๆต้องบอกว่าโปรบิชเนี่ยเราแทบไม่ณจุดเริ่มต้นเนี่ยเราแทบไม่เดบอะไรของตัวเองเลยเราอยากเทสไอเดียก่อนค่ะเพราะฉะนั้น <okay. S 2> ตอนเนี้ยสิ่งที่เราใช้คือเราใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่ปัจจุบนันแต่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเรียนมากกว่าเฟสเนี้ยค่ะเป็นเฟสที่เราใช้ที่มีอยู่แล้วเพราะว่าเอาเอาที่มีอยู่แล้วมาใช้ประโยชน์แต่ว่ายังไม่ต้องเดบอะไรเพิ่มแต่ว่าในในโลกของ VR เนี่ยบางทีเราเข้าไปในห้องประชุมเนี่ยเราอาจจะแบบ มีการคัสอม์ให้เป็นห้องเรียนของโกลบิชมากขึ้นบรรยากาศน่ารักขึ้นมีลูปมีลายการ์ตูนน่ารักน่ารักเนี่ยค่ะอันนี้คือเราสามารถทำทำได้ง่ายมากๆมากคือแต่ถ้าแบบทำทั้งแพลตฟอร์ม VR เองเงี้ยก็คือยังไม่ได้ทำค่ะยังไม่ได้ขนาดว่าแบบโอ้โหต้องมาทําเป็นออกแบบดีไซน์เมืองขึ้นมาเองอะไรขนาดนั้นยังไม่ขนาดนั้นใช่ยังค่ะยังยังแต่ว่าถ้ากเรียนเยอะมากกจะทํานะคะใช่ใช่ คือคือณขณะนี้เราก็ยังอยู่ในกับกับพวกที่เขามีเหมือนกับเช่นเกมหรือว่าอะไรที่เขาทำไปแล้วทำอนองนี้ใช่ไหมฮะเหมือนกับที่เขาเตรียมมาให้เราอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าของเฟซบุ๊กใช่ <Facebook. S 2> ใช่น่าสนใจมากเพราะผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากเริ่มทําแต่ว่าพอติดพอพูดคาว่าเดบุ๊กก็ทุกคนก็แบบเริ่มสยองนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นน่าน้าใหม่มากเลยเนาะอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะต้องมาเริ่มศึกษากันเยอะจริง,รงๆนะครับเราก็เชื่อว่าหลายธุรกิจเนี่ยก็ ก็กำลังทําเรื่องนี้อยู่เลยว่าเออจะเอาไงดีออหนึ่ง,หน,ง,ห,นงนหนึ่งในสิ่งที่น่าจะช่วยเยอะมากคือการเวอร์ฟอโฟมนี่แหละเนาะเพราะว่าเราเบื่อการประชุมหน้าทูดีปิดกล้องกันจะแย่อยู่แล้วจริงค่ะ <laughs> ใช่ไหมครับเอ,อทีนี้อะวันนี้อาจจะอาจจะเป็นการวอร์มอัพก่อนนะว่าโอเคลองเอามาดูกับที่ผลักหลักที่เราใช้อยู่แต่เชื่อว่าทางโกลเี่ยมีความคาดหวัง เรื่องนี้มากเพราะว่ามันไปช่วยลดข้อจํากัดโมโหฬานมากมายไก่กองที่มันเคยมีในอดีตเช่นคนต้องเดินทางมาห้องเรียนหรือแม้แต่กระทั่งว่าครูต้องสามารถสอนนักเรียนได้จํากัดคนหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเรามองเรามองว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะมายกระดับวิธีการเรียนรู้ของนักเรียนเรายัางไงบ้างคะ VR เนี่ยจริงๆเราไม่ได้มองแค่ VR นะคะเรามองว่ามีเทคโนโลยีอะไรเข้ามาเนี่ยเราก็จะเอามาปรับใช้ให้หมด จะใช้แพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆให้เหมือนจริงให้ได้มากที่สุดอย่างตอนเนี้ยเด็ะะกๆเริ่มเล่นเกมใช่ไหมคะแล้วก็คุยกันในเกมเยอะมากๆต่อไปเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาใน VR แล้วคุยกันเป็นเรื่องปกติแล้วเราจะดีกว่าไหมคะถ้าเข้าไปแล้วแบบเจอต่างชาติเรากล้าพูดไม่ต้องวิ่งหนีเหมือนในชีวิตจริงนะคะแล้วก็เราเราเชื่อว่าถ้าเราเป็น first mover ก่อนหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะเห็นตัวอย่างแล้วนํามาใช้มากขึ้นเราเราอยากช่วยเชฟ เหมือน behavior แล้วก็ mindset ของคนไทยให้เปิดรับเทคโนโลยีมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเรามองว่าคนไทยเนี่ยพอมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาถ้าเป็นเรื่องความบันเทิงเนี่ยคว้าไว้ก่อนอย่างรวดเร็วนะคะแต่ว่าพอเ,เป็นเรื่องของ education เนี่ยอาจจะแบบรับหรือว่าแบบ adopt แบบใช้ช้านิดนึงค่ะเราก็เราก็รู้สึกว่าเอ้ยขอเริ่มแล้วขอให้มาลองก่อนก็ยังดีเพราะว่าเรื่อง metaverse เรื่อง VR ยังไงเราอยากให้คนไทยเนี่ยได้รู้ก่อนดีกว่าไปรู้ที่หลักคนอื่น จะได้เอามาอัดอัพใช้กับชีวิตได้อะค่ะอืมครับเอ่อคำถามสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดแน่นอนเพราะว่าคิดว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สาคัญมากเลยเนี่ยนะฮะคือคิดว่าตอนเนี้ยผมผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เมตาเวิร์สเองเนี่ยก็จริงๆมันมีมาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเราเริ่มมาคือคักหลังจากที่ a c e b o o k เขาแบบเอยจะเอาจริงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากทุกคนก็แบบดูแบบตื่นเต้นมากๆคิดว่าในอนาคตใกล้เนี่ยครับเมตาเวิร์สหรือว่า virtual วิ r l d เองเนี่ยจะ เปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับการศึกษาบ้างอันนี้ผมอยากจะถามเป็นภาพที่ใหญ่มากเลยเช่นมันจะช่วยลดความเหลื่มล้าด้านการศึกษาของประเทศได้ไหมหรือ<ม>เทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยเมื่อนําเข้ามาแล้วเนี่ยเออมันจะเปลี่ยนแปลงรูปโฉมการศึกษาหมายความว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการมหาวิทยาลัยเรื่องอะไรอย่างนี้ไปขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับ จริงๆถ้าพูด Metaverse เนี่ยจุยชอบคอนเซ็ปต์ของการที่ Metaverse คือการกระโดดข้ามแพลตฟอร์มได้ใช่ไหมคะเราสามารถไปแพลตฟอร์มต่างๆโดยใช้ตัวตนเดิมโดยใช้แอสเซทเดิมเนี่ยตัวที่จุยร,รู้สึกว่าน่าสนใจเนี่ยคือพวก Credit Bank หรือแล้วก็ Lifelong Learning คือระบบที่ใช้ในการสะสมแบบการเรียนรู้เนี่ยจุ้ยมองว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเราเรา ถ้านึกย้อนกลับไปเนี่ยเมื่อก่อนพอเราเรียนจบเราต้องไปเดินตามจ็อบแฟร์ใช่ไหมคะเพื่อหางาน <c oughs> แต่ว่าต่อไปเนี่ย <c oughs> พอเป็นเมตาเวิร์สเนี่ยเราสามารถมีอวตารแล้วมีแบตติดตัวเหมือนเป็นทหารที่มีแบตเย,ยอะๆะค่ะ <c oughs> เราบอกได้เลยว่าเฮ้ยเลเวลนี้ภาษาอังกฤษอยู่เลเวลนี hi, ้มาร์เก็ตติ้งอยู่เลเวลนี้ประสบการณ์เป็นแบบนี้สามารถติดอยู่กับตัวได้เข้าไปในเว็บเมตาเวิร์สหรือว่าเวอร์ชวลเวิลด์เจอกับเฮดฮันเตอร์หรือว่ารีคูเเตอร์ แล้วรีครูเตอร์แค่เห็นอวตารเราเนี่ยก็รู้เลยว่าเฮ้ยคนนี้น่าคุยด้วยแล้วสามารถเดินมาคุยด้วยได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องรู้ว่าคนคนนี้เป็นใครหรือว่ามาจากไหนอันนี้เป็น <c oughs> ตัวที่จะรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆท้งในมุม hiring แล้วก็มุม education ด้วยเพราะว่าถ้ามันมีการกระโดดข้ามแพลตฟอร์มเนี่ยมันมีการสะสมของข้อมูลเนี่ยข้อมูลพวกเนี้ยมันมันเหมือนเราเป็นลิงก์อินเดินได้อะแต่เป็นลิงก์อินเวอร์ชันที่น่าสนใจและเซ็กซี่กว่านั้นเพราะว่าเราเห็นตัว <c oughs> คนจริงๆเราเห็นอย่างอื่นด้วยนอกจากโปรไฟล์เราเห็น personality เราเห็น body language เ ได้คุยกันนะคะอืมอืมแต่ว่าถ้าในเรื่องความเหลื่อมล้ําเนี่ยถ้าถ้าพูดตรงๆเนี่ยจุ๋มองว่าคือโลบิชเนี่ยเราเชื่อว่าต่อไปอะความสามารถของคนหรือว่าความรู้ของคนจะขึ้นอยู่กับว่าเรามีมือถือเราเราเข้าไปดูอะไรอืมเพราะว่าตอนเนี้ยทุกคนมีมือถือทุกคนมี access to knowledge แต่ว่าคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ไม่หา knowledge มากกว่าแล้วเลือกที่จะเล่นมากกว่าเพราะฉะนั้นแกปเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กสมัยเนี้ย จะมีเด็กที่โหเก่งมากๆโค้ดได้ตั้งแต่แบบปถมมัธยมต้นแต่ว่าเราก็มีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เล่นเกมแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอามาใช้ในการเหมือนพัฒนาเพื่อประกอบอาชีพในอนาคตซึ่งจุยมองว่าจริงๆแล้วทั้งทั้งมือถือทั้งเมตาเวิร์สทั้งเวอร์ชวลเวิร์เนี่ยจะจะถ่างแกลบอันเนี้ยให้ใหญ่ขึ้นถ้าคนคนนั้นไม่หาไม่ไม่พยายามหาความรู้ผ่านทูสที่ตัวเองมี เ <_ d ream> พอทูส์ใครๆก็มีได้เราอาจจะ <_ d ream> ไม่ได้มองถึงกลุ่มกลุ่มคนยากจนก่อนนะคะตอนนี้ทูส์ <_ d ream> ใครก็มีได้แต่ว่าการอัดแอปทูสเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับคนอ่ะส่วนนี้คือส่วนที่ยากเรามีมือถือแอปแรกที่เราเปิดคือ Facebook หรือแอปแรก <_ d ream> ที่เราเปิดคือคือการฟังพอดแคสต์มิ i ชั่น the Moon <_ d ream> ถูกไหมคะ <_ d ream> แค่แค่ตัวนี้ก็สร้างความเหลื่อมล้ําแล้วอะค่ะอืค่ะแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ดีคือตอนเนี้ย มันมีเรื่องของเกมอเมทิคชันเนาะที่ที่เราพูดจะมานานมากแล้วแล้วเด็กๆสมัยนีย้เล่นโลบล็อกเนาะโลบล็อกเนี<ม>่ยมีเด็กๆเล่นเยอะมากเกือบ40ล้านคนทั่วโลกแล้วแทนที่จะสอนคนดิ้งในจอคอมเนี่ยเขาสามารถสอนใน VR ได้ซึ่ง<ม>ตัวเนี้ยถ้าถ้าพูดง่ายๆคือเด็กสามารถ access เข้าถึงเกมได้เด็กก็สามารถ access เข้าถึงความรู้ได้ในรูปแบบใหม่อันนี้ก็อาจจะช่วยลดเรื่องของการตัดสินใจว่าฉันจะเล่นเกมหรือว่าฉันจะหาความรู้ดีเพราะว่ามันเอาสองอย่างเนี้ยมารวมกันได้ อืมครับสุดท้ายครับสุดท้ายจริงๆนะขอพ่อยเพราะว่าเวลาขอเวลาคุณจุย้ยนิดหนงนี้แต่ว่าอย่ากถางคุณจุ้ยนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออตอนนี้มันมีคนจํานวนมากเลยจริงๆคนที่ฟังม,มิชชั่นสุโมเองก็จะมีคนบ่นเรื่องนี้เยอะว่าแบบเหนื่อยจังเลยทําไมถึงต้องเรียนเรื่องใหม่ๆตลอดเลยแล้วก็แบบจะต้องเรียนไปถึงเมื่อไหร่ดีในฐานะคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาแล้วก็สัมผัสถึงคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยซึ่งรู้สึกว่าบางทีผู้ใหญ่เนี่ยก็จะมี พอเรายิ่งอยู่เยอะนะะมันก็จะมีความเหนื่อยความอะไรอย่างเงี้ยก็ขี้เกียจเรียนแต่ว่าโห,โหโลกมันเปลี่ยนเร็วมากคือถ้าไม่เรียนนี่เราอาจจะถูกแตะไปต,ตกเรียกว่าตกขบวนจริงๆเลยเราไฟนี่ก็เร็วหมดเลอเกินเนี่ยนะฮะฝากอะไรให้ผู้ฟังหรือผู้ชมของของเราหน่อยได้ไหมครับว่าทํายังไงเราถึงจะ,จะมีทัศนคติที่เรียนรู้เรื่องใหม่ๆได้ตลอดโดยไม่เหนื่อยแบบเพลินเอาจนเกินไปค่ะจะว่าคนน่ะมีเพอร์เซพชันว่าแบบการเรียนมันน่าเบื่อ หรือว่าแบบการเรียนมันไม่สนุกอะ่ะเออจีคิดว่าจีถ้าถ้าพูดถึงใบผู้ใหญ่เนี่ยจีมองว่าชิฟเลยมันไม่ใช่เรื่องของการน่าเบื่อหรือว่ามันไม่สนุกแต่มันเป็นเรื่องที่ออต้องทำหนึ่งคือมันออต้องทำสองคือถ้าวิธีการเดิมๆที่เรียนมาแล้วมันน่าเบื่อแล้วมันไม่ได้ผลการนั่งดูวิดีโออย่างเดียวค่ะวิดีโอใน y o u t u ู e ที่โปรดักชันไม่ดีแล้วก็ออดูแล้วก็หลับแล้วก็ไม่น่าสนใจอย่างเงี้ยเออก็เปลี่ยนวิธี เพราะว่าคนมักจะติดกับวิธีเดิมๆใช่ไหมคะส่วนว่า<ม>อยากรู้เรื่องนี้ก็ไปเซิร์ชแล้วก็ดูแล้วก็แล้วก็ไม่ชอบแล้วก็หยุดดูหรือว่า<ม>ซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ซื้อมาเรียนไม่จบเพราะว่ามันไม่มีอินเทอร์แอคชันเพราะฉะนั้น<ม>หนึ่งคือคือมันต้องทำสองคือต้องเปลี่ยนวิธีหา<ม>วิธีที่มันเหมาะกับเรามากที่สุดใช่ไหมคะมเพราะว่าคนเนี่ยเรียนรู้ได้หลายๆแบบบางคนอ่านบางคนฟังบางคนต้องไปงานสัมมนาบางคนต้องดิสคัสกับเพื่อนอันนี้เป็นแบบวิธีเบสิกมากๆ แต่ถ้าต้องสวดต้องเรียนออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องหาวิธีที่ทําให้เรารู้สึกเอนเกจได้มากที่สุด <S <S 2> <S 2> ยกตัวอย่างเนี่ยสวิว่าจากอยากเรียนอยากอยากพูดภาษาเอาใกล้ตัวเนี่ยนะคะอยากพูดภาษาอังกฤษได้เปิดหนังสือแล้วก็ท่องคําศัพท์แล้วก็เบื่อ <S <S อันที่สองคือไปนั่งดู youtube หรือว่าดูหนังแล้วพูดตามอันนี้คนพูดถึงเยอะมากอันนี้ก็สักพักก็เหนื่อยแล้วก็ไม่อยากทําแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองพูดอะไรผิดไม่รู้ว่าสถานากินสถานาการ์จริงตัวเองพูดได้ไหม แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนมาอุ้ยเรามาเรียนออนไลน์แบบตัวต่อต,ต,ตัวใช่ไหมคะที่มีคุริแคลมที่ชัดเจนแล้วคุริแคลมเนี่ยอาจจะใช้ได้จริงกับการทํางานเราเรียนวันนี้พวกนี้เรากลับไปที่ทํางานแล้วเราพูดได้เลยอย่างเงี้ยก็อาจจะรู้สึกว่า practical แล้วก็มีความสําคัญมากกว่ามีความ relate กับชีวิตจริงมากกว่ามากกว่าไปเรียนบทเรียนที่อะไรก็ไม่รู้หรือว่าเราเนี่ยเราหา tools ใหม่ๆอย่าง VR เนี่ยเข้าเดี๋ยวนี้เข้าไปใน VR จะเจอคนที่เป็น อวตาที่เป็นคนต่างชาติเนี่ยเราก็สามารถเดินเข้าไปคุยได้เลยโดยที่ไม่ต้องกวดหน้าแตกเพราะฉะนั้นคิงว่ามันสําคัญที่เราเลือกวิธีการที่เหมาะกับตัวเราอย่างไงแล้วเราทําให้เราไม่เบื่อไม่เบิร์นเอาอันนี้สําคัญที่สุดค่ะอืมครับโอ้เป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับแล้วก็หลายคนก็อย่างที่บอกว่าถ้ามันจะเป็นจะต้องเรียนเราต้องเข้าใจว่าไม่เรียนไม่ได้ก็ต้องก็ต้องเซตไปเลยนะว่าโอเคเราหาวิธีการทําไงให้มัน ไม่น่าเบื่อจนเกินไปแล้วก็ได้ผลได,ได้ได้เรื่องราวที่เราอยากได้ด้วยนะครับวันนี้อขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาเล่าให้เราฟังม้จะเป็นเวลาสั้นๆต้องขอไปเชื่อว่าเวงการการศึกษาก็เป็นอีกหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอีโคซิสเต็มใหญ่มากๆที่หลายคนบอกว่า Virtual World, Metaverse และเทคโนโลยี y ี r ต่างๆเนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงวงการนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราได้ไอเดียว่า จะเริ่มยังไงดีนะครับโกลเบชเนี่ยก็น่าจะเป็นความหวังและเป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานอื่นๆของไทยทั้งภาครัฐและเอกชนขีดเส้นใต้ที่ภาครัฐด้วยนะครับในการผนวการใช้เทคโนโลยีการศึกษา <laughs> ได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคุณจุย้ยชื่นชีวันวงเสรีนะครับโคฟาวเดอร์ Co ของโกลเบชเป็นอย่างสูงนะครับที่ร่วมมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ True Digital Park ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน